เช็คเงื่อนไขก่อนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 กับยิ่งใช้ยิ่งได้สำรวจรายละเอียดมาตรการไหนเหมาะกับใครเลือกอันไหนคุ้มกว่ากันสวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะกับ ช่องตูเกเซอร์เกอร์นั่นเองนะฮะเช่นเคยเช่นกันอย่าลืมกด Subscribe นะฮะไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่าหลังจากที่ครม.เคาะมาตรการเยียวยาโควิด -19 รอบล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองมาตรการที่มีการอนุมัติในครั้งนี้คือคนละครึ่งเฟส 3และยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งทั้งสองมาตรการนี้ไม่สามารถใช้พร้อมกันได้นะครับ จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาตรการใดมาตรการหนึ่งเท่านั้น ทำให้หลายคนสับสนว่าระหว่างคนละครึ่งเฟส 3กับยิ่งใช้ยิ่งได้ควรเลือกใช้มาตรการไหนดีนะครับผมก็รวบรวมนะฮะเงื่อนไขและความแตกต่างของทั้งสองมาตรการพร้อมทั้งช่วยเปรียบเทียบว่ามาตรการไหนเหมาะกับใครบ้าง ไปดูคนละครึ่งเฟส 3กันเลยดีกว่าฮะรายละเอียดคนละครึ่งเฟส 3นะครับผู้มีสิทธิ์สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้ใช้เงินคนละครึ่งเฟส 3คือ ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1และเฟส 2มาแล้ว รวมถึงผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งจำนวน16ล้านคนที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะฮะแล้วก็วันลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้ในวันที่ 14 มิถุนายน 64 เวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้านะฮะถึง 4 ทุ่มผ่าน www คนละครึ่ง .com นั่นเองส่วนเงื่อนไขการใช้เงินใช้สิทธิ์ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3ในครั้งนี้จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อ 1 คนนะฮะแบ่งเป็น 2 รอบ รอบละ 1,500 บาทรอบแรกเริ่มกรกฎาถึงกันยา 64 และรอบที่ 2 ตุลาถึงธันวา 64 เช่นกันโดยใช้วงเงินได้ไม่เกิน100 บาทต่อวันโอ้ขี้เหนียวอ่ะ วงเล็บนะฮะรัฐจ่าย150 บาท ผู้มีสิทธิ์จ่าย150 บาทเช่นกันฮะคนละครึ่งเฟส 3เหมาะกับใครสำหรับ คุณสมบัติของคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3คือเกณฑ์คุณสมบัติเดียวกับผู้ที่เคยได้คนละครึ่งเฟสก่อนหน้านี้มาแล้วคือ 1. มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเล็บนะฮะ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถรับสิทธิโครงการคนละครึ่งได้โดยสามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้เลยนะครับซึ่งคนละครึ่งเฟส 3ให้วงเงิน 3,000 บาทใช้จ่ายได้ไม่เกิน150 บาทต่อวัน โดยลักษณะสำคัญคือช่วยลดค่าใช้จ่ายจึงเหมาะกับคนที่ใช้จ่ายในแต่ละวันไม่ได้สูงมากเน้นการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเป็นหลักนั่นเองนะฮะส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้รายละเอียดจะเป็นไง คือมาตรการที่ภาครัฐสนับสนุนบัตร กำนัลอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-voucher นั่นเอง ให้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการสูงสุดได้ไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน ผู้มีสิทธิ์ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับสนับสนุน e-voucher นะฮะจากภาครัฐ ช่วงกรกฎาคมถึงกันยา 64 เพื่อใช้จ่ายเดือน สิงหาธันวา ซึ่งจะมีการใช้จ่ายคนละ 60,000 บาท ส่วนวันลงทะเบียนนะครับ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 21 มิถุนา 64 นะฮะ เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปถึง 4 ทุ่ม ส่วนเงื่อนไขการใช้เงินใช้สิทธิ์ วิธีการใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าว ผู้มีสิทธิ์จะต้องชำระเงินผ่าน G Wallet นะฮะ บนแอปเป๋าตัง G Wallet นะครับ เพื่อซื้อสินค้าและบริการกับผู้ประกอบการร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT นั่นเองนะฮะ ซึ่งทางฝั่งผู้ประกอบการร้านค้าเองก็ต้องติดตั้งแอปถุงเงินเพื่อร่วมโครงการนี้เช่นกัน ผู้ที่ต้องการได้ e-voucher โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เต็มจำนวน 7,000 บาทนั้น จะต้องมีการใช้จ่ายสูงสุดประมาณ 60,000 บาท โดยจะต้องใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการก่อน หลังจากนั้นรัฐจึงจะคืนเงินให้ 10-15% ของค่าใช้จ่ายนั้นๆ โดยจะโอนเงินเข้าให้ใน G Wallet ของแอปเป๋าตังทุกต้นเดือนถัดไป โดยเงินนี้จะไม่สามารถแลกออกเป็นเงินสดได้ แต่สามารถใช้จ่ายผ่านเป๋าตังได้นะครับ ส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้เหมาะกับใคร เงื่อนไขหลักของโครงการคือ ถ้าเลือกใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้ไปแล้ว จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ซ้ำซ้อนไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ผู้ที่จะเลือกเข้าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้นะฮะ 1. ลงทะเบียนผ่าน www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com เปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 21 มิถุนายน 64 2. มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชน 3. ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 4. ไม่เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ วงเล็บผู้พิการหรือผู้สูงอายุนั่นเอง 5. ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 6. ต้องจับจ่ายในร้านค้าที่จดทะเบียน VAT เท่านั้น 7. ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เราชนะม.33 เรารักกันสามารถเข้าร่วมโครงการได้ นี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของโครงการจะเน้นให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้จ่ายผ่านผู้ให้บริการที่จดทะเบียน VAT ซึ่งจะเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่เท่านั้น และให้แคชแบ็กสำหรับคนที่มีการใช้จ่ายสูง ดังนั้นมาตรการนี้จึงเหมาะกับคนที่มีกำลังซื้อสูงนั่นเอง ใช้จ่ายทั้งสินค้าและบริการสูงอยู่แล้วเป็นปกติ จึงจะได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการนี้ คนล่ะครึ่งเฟส 3 กับยิ่งใช้ยิ่งได้เลือกอะไรดี เพราะฉะนั้นไม่มีมาตรการไหนนะครับที่ดีที่สุดมีเพียงมาตรการที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด กล่าวโดยสรุปคือ ผู้ที่คาดว่าตัวเองมีกำลังซื้อสูงอยู่แล้ว สามารถเลือกรับ cashback จากยิ่งใช้ยิ่งได้สูงสุดถึง 7,000 บาท แต่คนที่ไม่ได้ใช้จ่ายในสัดส่วนที่สูงมาก ก็สามารถเลือกคนละครึ่งเฟส 3 ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายสูง แต่ได้วงเงินช่วยลดค่าใช้จ่าย 50% ไปแทนนั่นเอง นี่ก็เป็นมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 มาใหม่กับยิ่งใช้ยิ่งได้นะฮะ เลือกอันไหนดีก็แล้วแต่คุณนะฮะ ใครมีกำลัง ตอนนี้ก็เลือกยิ่งใช้ยิ่งได้ไปก็แล้วกันฮะ ส่วนผมจะลองลงดูนะฮะ เพราะที่ผ่านมาผมไม่ได้คนละแอปไม่ได้แอปอะไรเลยนะฮะ ผมจะลองดูว่าคนละครึ่งเฟส 3 ผมจะได้ไหมนะฮะ ซึ่งผมเองก็โดนตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้แอปอะไรเลย แม้แต่ม33 ซึ่งผมคาดว่าผมมีพอลงไปก็ไม่ได้ ส่วนรอบนี้ผมจะลองลงดู ดูเด้จะได้เงินเยียวยามาประทังชีวิตกับเขาได้บ้างหรือไม่ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ